มาสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในโหมด Breakthrough นะครับ ก็ผมหายไปหลายวันเลยเนื่องจากว่าติดธุระนู่นนี่นะ อันนี้ตอนนี้ก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะ คิดว่าน่าจะกลับมาอัพได้นิ่งๆ เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็จริงๆผมอยากจะเข้าไปในโหมด Hazard Zone นะฮะ แต่ว่าไอ้โหมด Hazard Zone เนี่ยมันพอดีว่าช่วงนี้มันมันไม่ค่อยมีคนนะฮะ ช่วงที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับ มันก็แมทคนนานผมก็เลยมาเล่นโหมดนี้ก่อนนะครับ มาลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง เหมือนก็เป็นโหมดแบบโหมดชั่วคราวผุดมาให้เล่นอะไรอย่างเนี้ยนะฮะ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้น่าจะมีคลิปใหม่มาลงให้อีกตอนสามทุ่มนะครับ ยังไงก็ลองมาดูแล้วกันนะฮะ เป็น Warhammer สาม นะครับ Total Warhammer สาม แต่ว่าอันนี้เนี่ยเรามาเทสดูก่อนนะ เล่นแบบ สี่ เค จะเป็นไงบ้าง ลื่นหรือเปล่านะฮะ เจ๋งไหมภาพ แล้วก็จริงๆมันมีแมปใหม่ มีอีเวนต์ใหม่มาเรื่อยๆนะฮะ แต่ว่าคนเล่นน้อยเนี่ย ผมว่าแบบราคาเกมแบบมันแพงด้วยนะฮะ แล้วก็วันจังหวะแบบมีฮาโลแบบฟรีมาให้อีกนะ ก็เลยทำให้เกมหงอยนิดนึงนะฮะ แต่ภาพเพิ่มอะไรสวยอยู่นะฮะ แต่ผมว่าบรรยากาศมันไม่เหมือนกับ
People, it's time to put a stop to the Russians' illegal Antarctic oil drilling. The first step will be removing any Russian military presence from the region.
เราจะต้องขับไล่
I'm sending in several task forces.
รัสเซียออกจากพื้นที่นี่นะฮะ
However, reinforcements will be limited. We need minimal losses or we'll be forced to retreat.
กองหนุนของเราก็มีน้อยอยู่นะ
This one matters.
แต่ว่า สำคัญ
Command out.
โอเคนะ ก็คือมาลองดูนะฮะว่าโหมดนี้เป็นยังไงบ้าง ไม่เคยลองดูเหมือนกันนะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมันจะ deploy ภายในมีเวลาด้วย นี่นะฮะ เดี๋ยวเลือกเลือกรถถังนั้นเนี่ยภาพสดเลยนะ แต่ว่าไอตัว Battlefield ห้า มันมันเป็นแบบมีประวัติศาสตร์พื้นหลังแล้วก็มีเนื้อโหมดเนื้อเรื่องด้วย อันนี้มันไม่มีนะฮะ แล้วอย่างหนึ่งคือแบบเขาเรียกว่าอะไรดีแบบฉากเข้าไปอย่างนี้มันโล่งๆนะฮะ Battlefield ห้า
Plan is to advance sector by sector.
มันจะมี ฉากแบบ ฉากเป็นตึก ฉากอะไรแบบนี้เข้าไปแบบ
Secure each and we'll keep the hostiles on the run.
ดีเทลในนั้นนะฮะ อันนี้ก็มีนะ แต่แบบมันมันลักษณะมันจะแบบ <laughs> อย่างอย่างที่ว่าฉากมันอันนี้นะ แต่ความอลังการดูหมอกดูควันเนี่ยเสียงตูมตามซัดกันกระดับเลยมึง เอ ไอ บานเลยมึง <laughs> มีคนนิดนึงใช่ปะหรือว่าไม่มีคนวะ เมื่อกี้เห็นแวบๆเหมือนกับมีข้างหลังชื่อแบบไม่เป็น เอ ไอ ด้วยเหมือนกันนะ ก็จะเศร้าหน่อยนะ เอ ไอ เยอะ ไอ้นะ แต่เราไม่เป็นไรนะ เราก็เล่นของเราไปได้นะ ภาพสวยจริงนะ โอ้ย บรรยากาศมาเลยนะแล้วแม่ง ได้แล้วโดนไปหนึ่งนะ ครึ่งหลอดแล้วกูถอยก่อน นานนะ เราต้องพยายามดันไปเท่าที่ดูโหมดนี้ก็คือว่า เขาให้เราดันไปเรื่อยๆนะเหมือนก็ค่อยๆดันค่อยๆยึดฐานไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะ โอ้แม่ง คือกลายเป็นว่าแบบพอเล่นปุ๊บ เล่นลื่นเลยนะ
Support package ready. Call in when you're set.
<laughs> เอ ไอ เอ ไอ เยอะเลยนะไอ้พลรถเราที่แม่งมีแต่ เอ ไอ ทั้งนั้นเลยนะ คือถ้าคนชอบเล่นกับ เอ ไอ คงจะดีนะตรงนี้ดูโอเคอยู่นะ เดี๋ยวลงต่อหน้าต่อตานะเซเลย
Allied forces attacking Alpha one.
ควันเปิดเต็มไปหมด คือถ้าใส่เอฟเฟกต์น้อยมันก็ได้เปรียบในการสู้หน่อยนะ แต่ว่าถ้าจะเอาความสมจริงมันต้องมันต้องมีควันเดี๋ยวนี้นะ ต้องมีควันมีแสงอย่างนี้ เฮ้ พี่ชอบตรงที่ว่าไอ้ engine ของอันเนี้ยแม่งทำแบบภาพลื่นแต่แบบ กินสเปคน้อยนะ ไอ้ภาพภาพสวยแต่แบบกินสเปคน้อยลื่นๆอย่างนี้นะดูดิ มันก็คนคนละ character กับไอ้ Unreal Engine นะฮะ นี่เป็น Frostbite นะ ถือว่าจริงๆแล้วบอกว่าถ้า อี เอ แบบเอามาใส่เกมเนื้อเรื่องดีๆแม่งจะเจ๋งกว่านะครับผมว่า อยากให้เขาทำเนื้อเรื่องดีๆนะครับเพราะเขามีทีมที่มีความสามารถที่จะทำอย่างนี้อยู่นะ กลายเป็นว่าเพราะช่วงโควิดอะไรนี้ด้วยนะ มาเล่นกันซะหน่อยนี่ ผมไม่ได้ลบลงผมไม่ได้ลบจากเกมเครื่องเลยอะแบบว่าลงไปแล้วก็แบบอยากจะเอามาเล่น หลายทีแล้วเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็มาทดลองดูเลย นะครับก่อนที่จะเล่น Warhammer เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเกมอื่นเนี่ยอย่างพวก Far Cry อะไรก็ยังเล่นอยู่นะฮะ ว่าแบบพอดีช่วงก่อนหน้าแบบที่หายไปคือทำธุระไปเลยเรียบร้อยก่อนนะจะได้ ยาวๆเนี่ย
All objectives secure. The sector is now under our control. Hostiles attacking Alpha one!
เหงาเลยนะแม่งมีแม่งมีแต่ เอ ไอ นะแต่ก็โอเคนะมาทดสอบลื่นดีเหมือนกันนะ เอ ไอ ก็ดูดูก็โอเคดีนะฮะแต่ว่ามันอาจจะวิ่งมากลางๆถนนไปหน่อยนะฮะนี่เดี๋ยวเราต้องไปตรงนี้มั้ง ไอ้สมรภูมิตรงนั้นน่าจะได้นะ นี่ เดี๋ยวปกติถ้าเป็นคนจะไม่มายืนอย่างนี้แน่นอนนะ <laughs> มันจะไม่มายืนอยู่อย่างนี้มันต้องรีบหาที่ cover ทันทีเลยนะ อ๋อนะเราเข้ามา
Push them back, but not far.
โจมตีใน sector B นะฮะ อุ๊ยโอ้โหเฉียวนิดนึง
Secure this sector.
เห็นไหมมันมานี่นะ แต่ว่านี่ผมใช้จอยนะใช้จอยคุมรถถังนะฮะ ก็คือ จอยเนี่ยมัน มันเวลาแบบเนี้ยแบบถ้ามันอยู่ในโหมดนี้มันดิ้นดิ้นยังไงไม่รู้นะตรงเนี้ย ต้องซูมเข้าไปมันถึงไม่ดิ้นนะต้องต้องแบบเหมือนกับเป็นโหมดคนนั่งมันถึงไม่ดิ้นนะผมไม่รู้ถ้าใช้คีย์บอร์ดเป็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวใช้จอยจะได้สั่นๆนะ <laughs> ได้สนุก เชี่ยใครยิงมาวะโอ้โหขุดกูซะ เพื่อนไม่ช่วยกันยิงเลยนะยืนกลางถนนอย่างนี้ไม่ช่วยกันยิงเลย อันนี้กำลังแบบมีข่าวไอ้ที่แบบ ไอ้ตรงยูเครนด้วยนะฮะเข้ากันสถานการณ์เหลือเกินที่อเมริกากับรัสเซีย นี่เด็ดหัวนะฮะเน้นๆนะฮะ โอ้ยนี่เจ๋งอะ ฟิลแม่งได้ดูดูหินดูดูเศษโกเศษหินแม่งกระเด็นลงพื้นดิ นี่ คือแบบอย่างว่านะแบบว่าแบบตัวเกมมันใหม่กว่านั้นด้วยนะแต่ว่าเนี้ยเนี่ยมันดิ้นนะเนี้ย เอาใหม่นะต้องแบบนี้นะถึงไม่ดิ้น อย่างนี้ชัวร์กว่านะ เออ โหเนี่ยกระสุนวิ่งมาเต็มเต็มตาเลย ข้างบนนั้นก็มีด้วยนะ ได้ไหม ได้อยู่นะโอ้โหโดนขุดอีกแล้ว ต้องพยายามรักษาระดับความร้อนของของตัวถังเราไว้ด้วยนะ เอ๊ะเสียง โครมครามใช้ได้เลย หลายตึบนะหลายตึบถอยก่อนนะร้อนแล้วนะ ร้อนแล้วนะต้องปล่อยควันช่วยนิดนึงนะ ปล่อยควันพรางตัวนะ จริงๆแล้วตอนที่เล่นเล่นแบบว่าถ้ามันไออันนี้คืออย่างว่าด้วยมันเป็นโหมดพิเศษนะฮะมันเลยคนน้อยนะเป็นโหมดมาตรฐานมันก็ผมว่ายังมีคนเล่นอยู่ปกตินะฮะ อันนี้ คือเป็นเป็นโหมด
Our troops are moving on Bravo two.
แบบโหมดพิเศษนะโหมด Breakthrough นะฮะ ถ้าเป็นโหมดมาตรฐานก็ยังมีคนเล่นอยู่นะครับ เขาก็จะจะจะเหมือนกับ scope คนที่เล่นน่ะไปอยู่ในห้องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะทำให้ไม่เหงาแบบนี้นะแต่เนื่องจากอันนี้มันโหมดพิเศษนะ เป็นโหมดอีเวนต์นะฮะ มันมีมีอีเวนต์มาเรื่อยๆนะไอ้ภาคเนี้ย <laughs> คือแบบตอนที่เล่นโหมดปกติอะอยากให้คนพลขับของเราไอ้คนที่อยู่กับเราอะมันเป็น เอ ไอ แบบนี้นะ เพราะว่าแม่งแบบมันไม่หนีไปอะ มันไม่กระโดดลง มันสู้ทุกสถานการณ์นะ มันไม่มีหนีนะ เอ๊ไกลๆนู่นมีตัว โดนไหมไม่โดนวืด ตอนนี้ยึดพื้นที่ได้
All objectives are under our control.
แล้วนะฮะ
Sector secure.
โดนตัวถังอีกแล้วมาจากไหนไม่รู้กระสุน ต่อเนื่องยิงอย่างต่อเนื่องนะ โอ้ยตัวถังเราร้อนอีกแล้ว พยายามจ่อไปนะ ตอนนี้เรายึดตำแหน่ง B ได้แล้วไง เราต้องการยึด
New objectives assigned.
ตำแหน่ง C นะ
Capture those and secure the sector.
เสียงมันตับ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 ไปจอยเวลามันสั่นมันสั่นเข้าปืนกลเจ๋งดีนะ ต้องพยายามไอ้นี่ด้วยนะรักษาระยะไว้นะฮะไม่งั้นเนี่ยถ้ามันเข้าไปเดินเข้าไปดันเข้าไปโบกทีนึงแล้วแบบ จะโหลดมาหลายๆลูกติดกันเราเอาไม่อยู่นะฮะตัวถังเราโอ้ยนี่มันมีคลื่นรบกวนอะไรอีกเนี่ย ยิงไม่ออกเลยเว้ยมันมีผมไม่แน่ใจมันมีใครใช้แบบเทคโนโลยีอะไรรบกวนเราหรือเปล่านะ ฝั่งตรงข้ามน่าจะมีใช้นี่นะฮะอุปกรณ์รบกวนหน่อยนะ jamming จะเกาะเข้าไปนะ <laughs> ไม่ดิ้นนะต้องเข้าไปโหมดนี้โหมดซูมอะ ถึงจะไม่ดิ้น ตรงนี้เยอะเว้ยเราดันเข้ามาได้อีกแล้วนะลองเขาอ้อมเข้าไปหน่อย นี่เป็นแบบเหมือนกับเป็นบ้านไอ้นี่นะเป็นบังเกอร์เป็นบ้านแบบ ชั่วคราวอันเนี้ย นี่ควันเต็มไปหมดเลย มีนี่ด้วยมีลายลายรถถังใหม่ไหมเราด้วย Carbon Series ด้วยเดี๋ยวต้องไปเซ็ตกันหน่อยนะ จริงๆเหมือนเขามี reward อะไรให้ผมมาด้วยนะไอ้ที่มันเป็นปืนเลยเนี่ยผมไม่รู้ไปตั้งไงวะเดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะ แม่งยิงทะลุไม่ได้ เอากรอกเนี้ย บางอ๋อมันต้องอัดเข้าไปเยอะๆหน่อยนะมันถึงทะลุนะ แต่ของจริงแม่งพลาสติกแบบนี้ไอ้สังกะสีแบบนี้แม่งไม่น่าไม่ได้ไอ้ น่าจะเป็นแบบเนื้อ metal sheet อะไรเนี้ยนะ เฮ้ยปาระเบิดด้วยเว้ย ระเบิดแค่ขึ้นร้อนนิดเดียวนะฮะไม่ทำละไม่สะเทือนตัวถังเราเลย
We have control of the sector. Forces at Charlie one.
จะได้รู้ไว้นะฮะว่าเวลาเราได้เราปาระเบิดใส่รถถังไม่มีประโยชน์นะ อย่าไล่ไล่บีมันนะฮะไล่บีมัน อย่าให้หนีไอ้รู้สึกมันจะถอย retreat แล้วว่ะอ๋อเรายึดตำแหน่ง C ได้แล้วไงมันเลย retreat ไปนะ อ่าถ้าขึ้นสะพานนั้นจ้ะ เชดลอย โอ้นี่นะฮะมายึดแท่นขุดน้ำมันนะ
New objective set. Secure the final sector.
เชด เดี๋ยวปืนกลมันสั่นเดี๋ยวตัดตัดตัด เราต้องขึ้นสะพานตรงนี้ใช่ปะ จริงๆมันน่าจะไปทางข้างล่างได้ด้วยนะ แต่ข้างล่างมันเป็นแข็งเป็นน้ำเลยไม่แน่ใจนะ น่าจะไปข้างล่างได้นะฮะ แต่ว่านี่เดี๋ยวเรามาทางนี้เลย นี่เลยนะฮะ ซุปเปอร์ไฮเวย์ของเราไอ้เหี้ยกระสุนมาเต็มไปหมดเลย คือนี่ผมเล่นเป็นตัว sniper จริงๆถ้าจะเล่นรถถังแม่งต้องเป็นตัว engineer จะดีมากนะมันมีอุปกรณ์ซ่อมนะอันนี้ไม่ต้องซ่อมนะเราให้มันระบายความร้อนเองเลย นานนะฮะโอ้ถังเราโดนโอ้โหเหี้ยขยับไม่ได้เลยสัตว์โดน โดนไอ้นี่นะ โดนตีตะขาบเรานะโอ้ยเฉียวอีกลูก เอาละฟื้นตัวได้นะ ว่ารถถังคันนี้อึดมากนะเราลุยมายังไม่เปลี่ยนคันเลยนะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหนี่อยู่นี้นะ มาข้างหน้ามี
We are securing Delta two.
หลายตัว
Troops on site.
ต้องยิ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 งเข้าไป เออ เชียเต็มเต็มเลยมึงขยับไม่ได้ด้วยปล่อยแก๊สก่อนแล้วกัน เอาเว้ยมีเพื่อนมาเติมบ้างแล้วนะฮะ คิดว่าจะให้รถถังกูลุยเดี่ยวอยู่คนเดียวเลย super tank
The plan is working. Our forces have a clear advantage.
บอกว่าแผนเราได้ผลนี่มึงใช้แผนเนี่ยกูดูแล้วมันไม่เป็นแผนอะไรเลยเว้ยแค่เอาทหารขับเข้าไปสู้กับมันเลย นี่ดูสะเก็ดไฟอะละอองฟุ้งฟิ้งมาก
Objective secure. Repeat, objective secure.
เดี๋ยวเรายึดพื้นที่ได้แล้วนะฮะ รีพีทนะฮะ
Hostiles are losing control. Advance!
พยายามไถมานี้นะ เฮ้ยนี่โอ้โหมึงมันไม่คอมพลีทจริงๆว่ะมันยังมาอยู่อีกนะ ยังไม่หมดไปง่ายๆนะ เฮ้ยบังคับทางแม่งโคตรแคบเลย กูก็สาดดันดนนี่นะเราฆ่าไปสี่สิบกว่าตัวแล้วนะ รถถังคันเดียวนะ ใช้ไม่ทั้งเกมเลย เฮ้ยเยอะเว้ยอันนี้ได้หลายหลายตัวเลยมึง ก่อเข้าไว้เหี้ยไม่ตาย ไอ้โหมันออกมาแบบออกมาเป็นแมงสาบเลยมึง มาเดี๋ยวเราไปทางนี้นะเราไปยึดตำแหน่งดีดีหนึ่งกันนะ ไปได้หรือเปล่าเนี่ย ไอ้ตำแหน่งดีสองแม่งก็จะโดนชิงอยู่ตรงนี้นะดูได้หายไปครึ่งนึงอีกแล้ว โอ้โหแล้วบังคับ ลำบากชีวิตมาก <laughs> แม่งติดแก้วเหลือเกินไอ้กูก็พยายามจะเอาให้ดีขึ้นไปได้
Delta two lost. We need to retake it.
เราต้อง retake มันอีกนะแสดงว่าเราเสีย Delta Delta two ไปแล้วนะ ต้อง retake แล้วนี่คือมึงแบบให้กูลุยอยู่คนเดียวเพื่อนไม่มีใครมากันเลยหรือแกวะไอ้เหี้ย อุ้ยโอ้โหตอนนี้ตัวถังเราวิกฤตจัดแล้วนะฮะ เราต้องหาที่กำบังก่อนแล้วนะฮะ <laughs> จุดจุดนี้
We've lost an objective to the enemy.
ได้แล้วนะ ต้องรีบให้
Troops are moving on Delta two.
ตัวถังเราระบายความร้อนให้ทันก่อนนะ นี่แม่งจะยิงเราอีกแล้วดูดิ เฮ้ยปาระเบิดไปด้วยเว้ย ระเบิดไม่เป็นไรนะระเบิดไม่มีผลนะ แม่งมีแต่เสียงปืนทั้งเกมเลยมึง ปืนกับควันนะก่อเข้าไป ลอยลอยสวยงามฮะสวยงาม ไอ้เหี้ยตรงนี้กูแบบมาคนเดียวจริงๆเนี่ยเพื่อนไม่มากันเลยนะมึงดันกันอยู่ตรงไหนวะ ไม่มีใครมาเลย เออมันอยู่ข้างล่างกันนะเหมือนกับมันขึ้นมาไม่ เป็นหรือไงไม่รู้
Delta one is being secured by friendly.
พยายามนี้ก่อนนะฮะอยู่ในที่โล่งไปเดี๋ยว ตีนตะขาบเราเย็นนะ แม่งชอบยิงจรวดใส่ตีนตะขาบมาด้วย
Keep it up.
โอ้ยเต็มตานะถอยไม่ทันนะ คือมันมาแล้วไงจรวดแม่งเป็นจรวดวิถีตรงด้วยนะ นี่ต้องให้ตัวถังเราฟื้นกำลังก่อนนะยังอยู่ในหลอดสีเหลืองนะสี่สิบแปด โอเคขึ้นมาแล้วนะห้าสิบ มาตัวนี้ ทันมาไม่ทันอีกเอาลอยลอย นี่คือใช้จอยนะฮะใช้จอยนะ สนุกดีเหมือนกันนะ <laughs> มีแต่ เอ ไอ ไอ้เหี้ยโดนอีกแล้ว ขยับไม่ได้ไหวควันกัน ผมอยากยิงไอ้รถถังข้างล่างมากเลยนะแต่มันยิงไม่ได้นะมุมยิงไม่เอื้อนะ
Objective under control. On track to secure the final sector.
โอ้แม่งวืดอีก
Do whatever you have to.
ต้องระวังไม่ให้ใครมานี่นะช่วงนี้ ช่วงที่แบบโดนอุ้ยโดนอีกแล้วว่ะไอ้เชี่ยสิบหก ผมจะพยายามประคองไอ้คันนี้ไปให้ได้นะยิงมาจากไหนวะ
The plan is working.
ดันนะ
Our forces have a clear advantage.
เราบอกแผนเราได้ผลไอ้เหี้ยแต่รถกูเย็นมาก ไม่ส่งกองหนุนมาช่วยบ้างเลยไงวะ ต้องดันต่อไปนะฮะฝั่ง ฝั่งรัสเซียนี่จะเป็น Infinity นะฮะ ฝั่งของเรานี่ มีจำกัดนะสามร้อยกว่าเราทำภารกิจให้ชนะ ก่อนที่ตัวของเราจะหมดนะ มา ขยับไม่ได้ด้วยแบบว่าชีวิตมันจะลำบากนิดนึงคือมันไม่ได้เหมาะที่เอารถถังมาเลยนะจริงๆนะ แต่เอาขึ้นมาปุ๊บแล้วเราก็สามารถที่จะกดมาได้เต็มที่เลย นานลอยลอย พยายามกดดันมันต่อไป ข้างบนนี้โอ้โห ต้องซูมเข้าไปนะไม่งั้นปืนดิ้นนะ ลอย บอกว่าแบบ ตอนนี้แบบควันยังเยอะเลย
Victory's in sight. Use any resources you need.
ไปแค่ตัวเดียวว่ะ นี่ผมไม่รู้ว่าฆ่าไปกี่ตัวแล้วนะฮะมันกดดูได้เกียร์กดนะ น่าจะหลายตัวแล้วนะ นานนะฮะสั่นเลย ถอยกลับมาก่อนนะ โอ้โหเหลือยี่สิบสองนะฮะต้องรอให้ฟื้นก่อน ตอนนี้เหมือนกับว่าเพื่อนของเราเริ่มขึ้นมาแล้วนะฮะเริ่มจะขึ้นมาได้แล้วนะ
You got us this far, no pass. Just a little farther.
โอ้ยนี่มามาทักทายเราทักทายเรา อ่ะเราไปต่อ
That objective is no longer secure. The plan is working. Our forces have a clear advantage.
ตายกันบานเลยนะเมื่อกี้นี้มันออกมาจากรูหรือไงไม่รู้นะ เราก็ฆ่าไม่ยั้งเลยนะฮะตอนนี้ รถถังคันเดียวโอ้โหเลยนี่มึงมาอีกแล้วกูสัตว์อยู่ตรงนี้พวกมึงยังจะโผล่มาอีก พวกมันไหลมาเร็วมากเลยนะ
Allied troops engaging Delta two.
ทีมเราแม่งยังไม่มาแล้วทีนึง ว่าเดี๋ยวไปนี้ก่อนดีกว่านะ ท่าทางแล้วไปยึดเดลต้าวันก่อนก็ดี ตอนนี้เริ่มจะรถของเรากลับมาสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้ง ซอยแคบเหลือเกินนะฮะรถถัง เหมือนแท่นขุดเจาะน้ำมันนะฮะเราเอารถถังขึ้นมาวิ่งเล่นอย่างนี้เลย อ๋อเดลต้าวันตอนนี้เราก็แค่รอให้ มันสมบูรณ์ก่อนนะถ้าผมกลับไปตรงนี้แม่งจะบังคับถอยหลังลำบากมากเลยนะ
Got plenty of fight left, but they're hitting hard.
นี่นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราวนกลับไปทางเดิมดีกว่านะเรามีประสบการณ์แล้วนะ เรามีประสบการณ์แล้วนะ เนี่ยเก็บแม่งหลายตัวแล้วนะเก็บหลายตัวแล้วนะ ก่อเข้าไปสวยงาม โอ้ลอยลอยอย่างนี้เลยนะ เอ เอานะฮะเรามายึดตำแหน่งนี้อีกทีหนึ่ง นี่คือมันบอก Final Flag แล้วนะฮะคือเป็นธงสุดท้ายแล้วนะฮะ เรายึดได้ก็น่าจะชนะแล้วนะฮอก็ช่วยยิงสนับสนุนให้เราอยู่นะตอนนี้ นี่นะโหยิงกันใหญ่เลย เอานะฮะ ต้องขับไล่มันออกจากพื้นที่ยูเครนนะ พื้นที่ยูเครนนะ อีกนิดเดียวเองนะฮะอีกนิดเดียวนะฮะเรายึดพื้นที่ได้แล้วนะฮะ Secure Object อยู่นะฮะ นี่จบแล้วอย่างสวยงามอะ
Final sector secure. We have full control of the area.
เราใช้รถถังคันเดียวทั้งเกมเลยนะฮะ
Mission accomplished.
นี่ผมฆ่าไปกี่ตัวมันมีขึ้นให้ดูบ้างวะ
Fights like that
ฆ่าไปเจ็ดสิบเจ็ดนะฮะ
keep you sharp.
most kill ด้วยนะฮะ
Well, well, well. That was fun.
ไอ้เมื่อกี้ most kill นี่เราปะวะน่าจะเราแหละนะถ้ามีแต่ เอ ไอ เงี้ย นี่ damage deal นะฮะดูสกอร์ ผมก็ฆ่าไปเจ็ดสิบเจ็ดนะฮะ assist ไปหกสิบสาม รถถังคันเดียวเลยนะฮะ เป็นโหมดที่ใช้ได้เลยนะฮะ จริงๆแล้วมันโหมดนี้ตอนพวกภาคเก่ามันก็มีแบบที่นี่นะฮะ Battlefield สาม Battle เอ้ย Battlefield ห้า Battlefield สี่ อะไรอย่างเนี้ยนะฮะก็มีโหมดนี้อยู่โหมดดันๆเนี่ยนะฮะ เนี่ยมี reward ด้วยนะ Smoke Launcher นะฮะ โอเคนะ งั้นผมขอตัด part ไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะ